สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับพันเอกณัฐภูมิ เหลาทองรองผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติภารกิจกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกรมยุทธการทหารและคณะ ในโอกาสที่เดินทางมาประสานภารกิจการสื่อสารทางยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงและการประชาสัมพันธ์สำหรับเยาวชนยุคใหม่กับสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบ้านทุ่งผีปั้นรูปตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง และทางด้านหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการร่วมกิจกรรมละศีลอดและมอบของอาทิอินทผลัมน้ำหวานและน้ำดื่มสนับสนุนในโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปี 2567 หรือปีฮิจเราะห์ศักราช 1445 ให้แก่ประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านลีตอทั้งนี้เพื่อต้อนรับเข้าสู่เดือนรอมฎอนและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยกับพี่น้องประชาชนมุสลิมในพื้นที่ด้วยณมัสยิด มากอมุตมุตตะกีนณบ้านลีตอหมู่ที่ 3 ตำบลบาโรอำเภอยะหาจังหวัดยะลาและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ